พญาลูกชายหงสยามครับตัวนี้อัปเดตล่าสุดสองปีแปดเดือนครับ กระดูกโครงสร้างสูงใหญ่ครับนะวงวงดูวงเขา ดูวงเขานะครับ อย่างรอเลยครับ ลูกชายหงสยามกับแม่ฟ้าใหม่ครับตัวนี้ พอจับคอมยกขึ้น เออให้มันเชิดไว้ เออโอ้รอรอนี่นี่นี่รอเลยนี่ครับเสริงได้ไปพ่อรับผสมบ่รับผสมบ่
รับ
รับผสมจากบาท
สองพัน
ผสมผสมรับประกันจากเทือ
สามเที่ย
รับประกันสามเทือนะครับผสมสองพันนี่ครับพิกัดนะครับ บ้านหนองไฮตำบลนาจานอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับตัวนี้ครับนี่ครับพันธุกรรมสุดยอดเลยครับตัวนี้นี่ครับโอ้ดูครับลูกชายหงสยามครับนี่ครับเก็บไว้แทนพ่อครับสุดยอดเลยครับเออยกคอมันขึ้นพ่อเออเชิดเชิดไว้แล้ว